ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกทุกท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเด้อมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดดงนาเพิ่นเนาะค่ะวัดบวมเหล่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อซึ่ง ตามหาตัวดีตัวเด็ดจากพญาเทวีเนาะค่ะหรือพญาคางคกเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งเลขเพิ่นก็เข้าทุกงวดเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้ก็บ่พลาดที่สิติดตามถามข่าวไปฝากพ่อแม่พี่น้องป้องไปกับพระครู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะพี่น้องเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะวันนี้เฮามาไปเบิ่งโตเลขโตดีโตเด็ดกับพระครู่เนาะค่ะกับพญาเทวีเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ซึ่งทางวัดทางว่าเนาะค่ะยังขาดตู้อภิธรรมเนาะค่ะพี่น้องเด้อตู้สวดอภิธรรมเนาะค่ะพี่น้องถ้าพี่น้องท่านใดเนาะค่ะมีใจใสศรัทธาเนาะค่ะมีใจอยากเฮ็ดบุญเนาะค่ะอยากร่วมเฮ็ดบุญนำพระอาจารย์เพิ่นหรือว่าพระครูเนาะค่ะก็ร่วมมาได้เนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ทางวัด ดงนาเพลินเนาะค่ะซึ่ง เบอร์โทรแอดก็ขึ้นในคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะติดต่อพระอาจารย์โดยตรงได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะหรือว่าพระครูโดยตรงได้เนาะค่ะเพราะว่า ทางวัดยังขาดยังแค้นอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะวันนี้เรามาไปเบิ่งตัวดีตัวเด็ดนำกันพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะนมัสการอีกรอบเด้อปู่เด้อบัดนี้
เออสาธุสาธุเบิ่งอุทัยเทวีกันเนาะ
ค่ะค่ะ
โอ้ เออเอา โอ้บาดโอ้ปกมือ ก็เจ้ามากว่ะคือบ่มีตัวเลขมามื้อนี้คือมีตัวเลขว่ะ
นั่นสิหมานส่อง
เอาเอาแม่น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 นี่เนาะปู่เนาะ อืม มามาวันนั้นเขาเจ้ามาวันนั้นบ่มีตัวเลขมาวันนี้มีตัวเลขเด้เพิ่นน่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นนี่บ่ฮ้องเด้อเอา
จ้ะอ๋อเอาคือส่งเป็นตาสัตว์เถอะปู่
อืม ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวปู่ตามมาหน่อยนะเดี๋ยว เนาะสู้เนาะอืม
มักพญาคางคกคือกันเบิด อืม
เอาเบิ่งซอยกันพี่น้องค่ะ
อืม
เห็นตัวใดได้สู้ อืม เราก็จังเป็นหา
ห้าน่ะชัดเลย
ห้า
อืม
ห้าห้าสามเจ็ด
อืม
มึงได้ห้านี่ได้ห้านี่สามนี่เจ็ดแต่ว่าตัวทึ่งบ่เอา
ห้า ห้าสามเจ็ด
จ้ะ ห้าเจ็ดนี่แหละตัวตัวละให้แต่ห้ากับเจ็ดนี่คู่กันเด้
โอ้ โอ้
ห้าเจ็ด แล้วก็
อืม
ห้าสามเจ็ดอ่า
อืม
อันนี้น้องงามบ่เบิ่งซอยกันดูพี่น้องค่ะ
อืม
เห็นเป็นตัวใดก็เม่นมาบอกใต้คลิปได้เด้อพี่น้องเด้อเห็นเป็นตัวใด
<laughs> อืม
นะคะโอ้แต่ว่าเพิ่นเลขเพิ่นงามนี่
เนี่ยดู
อืม
มื้อนั้นบ่มีเลขกันเนาะปู่เนาะ มื้อนั้นบ่มีก็จะว่าเลข
อืม คุณอาเกตนี่ให้งามคักแม่ปู่
ตัวนี้บ่มีเลข
เดี๋ยวถ่ายรูปไปก่อน
อืม
เพิ่นมือเพิ่นบังมือเพิ่นบังเลขเกต
เพิ่นเอามือบังไว้
อืม
อืม
อ้วนดีแท้ <laughs>
ไว้เลี้ยงไว้ดีล่ะ
เจ็ดเจ็ดงามงาม
เพิ่นเข้าง่ายจ้ะ
เจ็ดคืองามป่านอยู่โพ้นปวกแท้เนาะ
อืม
อืม
มันนี่ อื
<laughs> อยู่ไสโพนปวก
ม โพ้นปวกอยู่พุ่นเห็นยัง
โอ้เกียนงามบัดอยู่โพนปวก
ค่ะ มีเกียรติมีสามบ่ซั่นก็เกียรติหนึ่งนี่เด้
อืม
อระวัง เนาะ
เออเอาเบิ่งเอาพิจารณาเบิ่งเอา
นี่เอาว่าเลขหนึ่ง
เนาะอืม
เออตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง
อ่าพิจารณาซอยกันพี่น้อง
อืม
ค่ะ
เอาบ่รู้ล่ะบ่ปากก็บ่หยังได้บ่เดี๋ยวนี้
อืม อืมสมบูรณ์
ฮะ
สมบูรณ์ค่ะ
อืม
อืม อืม
อืม
นะออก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  หนึ่ง
เพิ่นบ่ฮ้องนะ
อืมบ่ห้องบ่ปากเลยบ่เดี๋ยวนี้
อืม อืม
อืม
อ้วนจำม่ำดี <laughs>
<laughs> เอาเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม นะอืม
เนี่ยโอ้ยแอดมินเฮา
อืม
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 กล้องแม่น่ะซับปู่หันมาทางนี้นำเลยค่ะ
อืม เออเออเออให้สู้น้ำนะปู่เออ
เอา อืม
อืมอืมเอา พิจารณาซอยกันพี่น้อง ผู้หูแก้วตาทิพย์เบิ่งซอยกันเด้อ อืม
อืม
ห้าห้าห้าสามเจ็ดบ่แม่
ค่ะ อืมหาสามเจ็ด
อืม
หาสามเจ็ด
นี่เอาตัวที่แรกเนาะ
ค่ะ
เอาเบิ่งบักเบิ่งบักหลาเด้อว่าอ้วนแล้วตัวนี้ว่าอ้วนเนาะ
อืม
มึงได้นอนบ่แมวบ่กวนเนาะ
<laughs>
เอาเอาเอามันไปทางนอกดอน้ำหดเอา
อืม
มันมันมันเลยอ้วนอุ่นน่ะ
นั่นออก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 อย่างเดียวเลย
โอ้ คุณน่ะ
อืม
โอ้ยสามเจ็ดที่เก่าบ่คนนี้
บ่อืม
ขนาดน้องรุ่นน่ะ
อ
อืมจ้าหน่อย
ืม อืมอืม
อืม
อืม
เห็นแต่อ่ะ
เว้ยออกแล้ว
บอก <laughs>
ออก <laughs>
เพื่อนนี้ไปง่ายไงเพื่อนนี้ไปง่าย
อื ม ตัวเก่าอะจังไดก็สิเป็นตัวเก่าเนาะปู่
อืม เอ
มีห้ามีห้ามีสามมีเจ็ดคือเก่าแล้วนี่
อ โอ้มันเหยียบอยู่หันเหยียบอยู่หันเนาะ
อืมอืมอืม
เออมีหามีสามมีเกียรหาสามเกียรที่เขาบอก
แม่น
อืมโอ้เด้อเดี๋ยวพญาข้าเขาเขาสองตัวเดียวตัวเดียวกันบ้านนี่
อืม
อืม
เนาะนี่จังไดก็ห้าจังไดก็เจ็ดคือเก่าห้าสามเจ็ดคือเก่า
อืม เอามาดูละ
อืม
เอาวะ
อืม
อืมเอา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 
ออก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 
อืม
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 ห้า
อืม
ห้าเจ็ดเนาะห้าสามเจ็ดสัตว์เลย
อืม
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 ออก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 
นั่นออกแท้ออกแท้ออกแท้
อืม อืม
ห้องดีตัวนี้ห้องดี
อืม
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 อ๋อ
อืม
ค่ะ
อืม
อืม
โอ้ตัวนี้ไหม
อืม
อืม
อืมอืม
ปวดปวด
อืม
อืม
เออ ออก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 
อืม อืม อืม
น่ะอ๋อ
ตัวเดียวกันเนาะค่ะสองตัว
อืม อืมตัวเดียวกันบ่
อืมอืม
โอ้อ่าตัวเดียวกันกับตัวเดียวกันเด้อเอา
อืมฟันตัวนี้ไปเลยขั้นถือสามตัวเข่งๆก็อย่าลืม ตู้
อืม
ตู้สวดอภิธรรมเด้อพี่น้องเด้อตู้สวดอภิธรรม
เออ
อืม
ว่านเอาเบอร์โทรใส่ให้นำเนี่ย
แต่ตาลปัดเนาะค่ะตาลปัดนำเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ทั้งตู้ทั้งแต่ละปานละสุดมันอันนั้นเป็นสุดของมัน
เออ เออเป็นสูตรของมันเนาะปูเนาะ
แม่นอืม
อืม ค่ะ
อืม
อืมอืม
อืม
อืม
ค่ะ ผู้ลางคน เอฟ ซี บางท่านเนาะค่ะเวลาเฮาไปเฮ็ดบุญวัดใหญ่ๆบางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้ใช้ได้สอยเนาะค่ะมันหลายเกินไปเนาะค่ะพี่น้อง
อืม หลายเกินไปก็ว่าล่ะ
ค่ะก็แบ่งปันมาทางวัดที่ยังขาดแคลนเนาะค่ะพี่น้องเด้อทางวัดที่ยังขาดแคลนเพราะว่าเพิ่นสิได้ใช้ให้มันมีประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะค่ะ
อืม อืม แม่น
มันจะได้มีประโยชน์ในการใช้ว่าจังได๋ก็ห้าเจ็ดค่ะงามห้าสามเจ็ดค่ะแม่นๆค่ะงาม
อืม ห้าเจ็ดว่ะ อืม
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 อืม อืมมาเด้อตัวนี้ออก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 แท้ๆค่ะ
อืม <laughs>
ค่ะ
เออ
อืม
ซอยทางวัดว่าอารามของเฮาเนาะบ่มีหยังเนาะเออ
ค่ะอืมวัดที่
ก็ใครก็ นั่นก็มีขึ้นมาแหน่ขึ้นมาแหน่แล้วล่ะอิหยังก็ได้
ค่ะก็ค่อยค่อยมาเนาะปู่
เออไฟก็ติดยายไปนำต้นไม้
<laughs> เริ่มสิหุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมแล้วเนาะปู่เนาะ
<laughs> เออแม่นแม่น
อืม
อืม
ค่ะ
อืม
อืมอืมค่ะคักแล้วล่ะปู่อืม
เออคักแล้วบ่เอาแค่นี้ล่ะเนาะเออ
ค่ะ ค่ะค่ะอืม
ขอให้ได้บุญได้กุศลได้หลายเด้อฝากเอานั่นให้แน่
อืม
เว้าให้แน่
ค่ะ
อืมตัวสวัสดีธรรมยังได้อยู่
อืม ค่ะ
หลายงานนั้นบ่มีตู้
อืม ค่ะคิดว่าสิพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เพิ่นเบิ่งเพิ่นชมอยู่เพิ่นก็สิเห็นล่ะปู่บัดนี้
แม่นแม่น
อืม
แอดน้อยไปทางไหนบ่เห็นจักเที่ยซุมื้อ มากุดแฮอยู่บ่คือมื้อนี้ฮึอืม
ค่ะเอาค่ะปู่ค่ะ
เอาฝาก
ค่ะทางทางวัดยังยังเฮ็ดหยังอีกก็ค่ะปู่ค่ะ
ขาดตู้สวดอภิธรรมเพราะว่ายามคน คนตายอยู่ในบ้านเขาเจ้ามาม่นต์น่ะบ่มีตู้
ค่ะ
บ่มีตู้สวดอภิธรรมทางวัดเฮาเลยว่า คันผู้ใดใจบุญใจกุศลใจศรัทธาอยากสร้างบุญสร้างหยังไว้วัดว่าอารามเนาะ
ค่ะ
เออมีปัจจุปัจจัยก็ขอโอนเข้าทางบัญชีไว้แล้วมาซื้อตู้สวดอภิธรรมเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เออก็ประมาณอยู่ประมาณหมื่นเจ็ดหมื่นแปดนี่ล่ะชุดหนึงก็ได้มันเป็นชุดน่ะ
ค่ะ
มีตาลปัตรสี่อันหนังสือห้าเล่ม
ค่ะ
แล้วก็ตู้อภิธรรมแล้วก็โต๊ะนะ
ค่ะ
เออแล้วก็แจกันแล้วมันเป็นชุดของมัน
อืม ค่ะ
ว่า ได้ นั่นแน่ในวัดว่าอารามของมีเนี่ยซื้อไว้แล้วมันบ่ไปใช้อยู่ในวัดนี่แหละ
ค่ะ
เออซื้อไปแล้วไปใช้งานแล้วก็มาไว้ในวัดเป็นมรดกวัดที่เขา
ค่ะ
เป็นมรดกของศาสนาเขาอันมื้อนี้เอาไปใช้ประโยชน์บ่ได้ดิ
ค่ะ
<laughs> ซุมนี้เอาไปใช้ประโยชน์บ่ได้นะจะได้บอกญาติโยมนำ
ค่ะ ค่ะ
เออเฮ็ดสร้างบุญทำบุญทำกุศลให้แน่
ค่ะ
เฮ็ดบุญไว้อันโรคภัยไข้เจ็บมันแฮงหลาย
ค่ะ
เออทั้งโรคโควิดทั้งโรคไมคอนโอ้ยซุมื้อนี่เนาะโอไมคอนนี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออไปมาลำบาก
ค่ะอืมค่ะวันนี้ก็ปู่ก็สิได้ไปเก็บไฟเด้อพี่น้องเด้อคำเหล่ามาคำค่ะ
เออ <laughs> อ่านจนจนร้อนนี่ออก
เอาวันนี้ ค่ะเอาวันนี้ก็สิขอบคุณปู่หลายๆนะคะเด้อค่ะสา
อ้าวสาธุสาธุ
สาธุค่
สาธุค่ะ
สาธุเออ
ะ
ค่ะ เอาตามนั้นให้เข้าใจว่าต้นตะเคียนแล้วเนาะปู่เนาะ ค่ะ
ตัวนี้ก็ไก่ตัดทั้งสีอื่น นะ
ค่ะพี่น้องคะนี่แอดกามาทายถ้ำค่ะฝากพี่น้องปองไปเนาะค่ะซึ่งอยู่วัดบวมเหล่าเนาะค่ะหนองบวมเหล่าหรือว่าวัดดงหน้าเพิ่นนะคะพี่น้องเด้อ ค่ะซึ่งทางวัดเพิ่นกะกำลังเฮ็ดกำลังสร้างเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นวัดอยู่ในดงในป่ายังขาดแคลนหลายๆอย่างเนาะค่ะ สำหรับให้ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดเนาะค่ะที่มีใจบุญเนาะค่ะอยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับพระอาจารย์ก็โทรมาหาเพิ่นโดยตรงได้เด้อค่ะเพิ่นเป็นพระครูแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็ติดต่อเพิ่นมาโดยตรงก็ได้เนาะค่ะแอดมินเป็นสะพานบุญหรือว่าเป็นสื่อกลางให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับพี่น้องท่านใดอยากเฮ็ดอยากสร้างเนาะค่ะแอดก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ของพรพารวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อของสุพารวยเนาะค่ะที่ได้โอนปัจจัยมามันสิเล็กสิน้อยก็เป็นน้ำใจอันประเสริฐเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นน้ำใจอันแสนงามเนาะค่ะ มันสิสิบบาทห้าบาทก็สิเป็น ร่วมกันหลายๆบาทมันก็สิได้ ซื้อหยังได้คือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะรวมคนละเล็กคนละน้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮาก็สิเฮ็ดกะสะเฮ็ดเฮ็ด สิเฮ็ดสิสร้างหยังก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะอ้าวกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องค่ะเว้าผิดเว้าถูกเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะสำหรับเลขของพญาคางคกเนาะค่ะแอดเห็นทั้งสองตัวนั้นเป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะห้าสามเจ็ดเด้อค่ะพี่น้องเด้อก็ฝากไว้ไปพิจารณาเนาะค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเด้อค่ะพี่น้องปองไปค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องค่ะห้าสามเจ็ดเด้อค่ะพี่น้องค่ะถ้าพี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็เม่นมาบอกใต้คลิปได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ สำหรับพี่น้องท่านใดอยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับพระครูเพิ่นก็ติดต่อเพิ่นมาโดยตรงได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะขอกำลังใจจากพี่น้องปองไปคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ขอให้เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ